อันนี้ก็ค่อยๆเอาแมคโครนะฮะมาขุด ขุดดินนะครับ กลบเข้าไป ตักกบตักกบเข้าไปนะครับ เป็นแมคโครเล็กนะครับ ปกติเขาก็คิดชั่วโมงละเจ็ดร้อยบาทนะครับ ตรงนี้เรายังไม่ปิดนะครับแต่เราจะกบแค่โซนนี้ก่อนตรงนี้ต้องต้องเจาะท่อให้เชื่อมกับกับตรงนี้นะฮะ ให้เชื่อมกันนะครับ อืม แรงเหมือนกันนะแมคโครนะครับ ส่วน เขาเรียกว่าแท้งน้ำนี้ก็ เอ็นเอ็นอยู่นะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วนานมากแล้วเกือบยี่สิบปีแล้วครับ เขา อยู่แบบนี้มาฮะตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยครับ ดินมันอาจจะทรุดนะฮะแต่เขามีฐานนะฐานแน่นมากๆนะครับ บ่อเกอะเนี่ยนะถ้ามันไม่ดีนะมันก็เป็นปัญหาใน ห้องน้ำเรามากๆเลย เวลาเราจะเทน้ำลงอะไรเงี้ยไม่ค่อยลงฮะ ปัญหาคือรากไม้เนี่ยฮะ รากไม้ก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งนะฮะที่เราปลูกต้นไม้ใกล้ใกล้บ้านนะครับ มันได้อย่างเสียอย่างนะครับ การปลูกต้นไม้ เวลาได้ความร่มเงาก็ดีนะครับ แต่ว่าปัญหาของรากของเขา ปัญหาของใบ ปัญหาของกิ่งนะครับ ที่มันจะลงนะ ใส่บ้านหรือใส่ตัวเราก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ว่าเราต้องการแบบไหนครับ เราชอบแบบไหนนะครับ แต่ของผมนี่ชอบมีไม้ป่าด้วยนะครับ ไม่เป็นไร ปัญหาอื่นๆก็เราค่อยๆแก้ไปนะครับอืมสมัยก่อนเนี่ยต้องใช้แรงงานขุดนะครับ ขุดมือ แต่ตอนนี้โอเคเลยนะครับ สบายมากๆเลย ใช้เครื่องจักรล้วนๆเลยนะครับเพื่อนๆครับอืมความสะดวกสบายยุคใหม่นะดีมากๆ นี่ครับ เนี่ยเขาก็เกลี่ยให้นะครับ ดูเรียบร้อยขึ้นนะครับ
เต็มไหม
ฮะ
ข้างในเต็มไหม
เอา
พอยัง
แค่นั้นพอ
พอไหม
เออ พอแล้ว แต่ว่าเอาตรงนี้ให้เต็ม ใช่ เดี๋ยวตรงนี้ไว้ก่อน เอาแค่นี้พอครับอืมเนี่ยใช้เครื่องมือเนี่ย เครื่องจักรช่วยได้เยอะนะครับ แล้วก็ค่าแรงก็ไม่ได้แพงมากนะ ถ้าจ้างคนเนี่ย ค่าแรงจะแพงนะทุกวันนี้นะครับ แล้วงานช้าด้วย เพราะนั้นบางอย่างเราต้องใช้เครื่องจักรนะครับ ช่วยครับ อืมอืม อีกหน่อยเราก็จะต้องนะฮะขุด เขาเรียกว่าฝังท่อนะฮะท่อ พี วี ซี นะครับ วางระบบน้ำในไร่ด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่เรียบร้อยนะครับ ต้องใช้เวลาค่อยๆทำไปนะครับ ไม่รีบเร่งนะฮะที่นี่ อืม ที่นี่จะ ไม่เน้นนะครับไม่ไม่ซื้อดินนะครับ เรามีดินของเราเราขุดในที่ของเราแล้วเราก็ ใช้ ถมในที่ของเรานะครับ ถ้าเราซื้อดินจะแพงมากๆครับที่นี่เป็นที่ต่ำ